ครับ ครับนะครับก็ทำการตัดคิ้ว 45 นะครับ นี่ตัด 45 นะเราคืออันนี้เราทำบล็อกแบบนี้นะครับบล็อกนี่ นะบล็อกเพื่อจะลองตัดคิ้วนะครับ ก็จะได้ 45 นะครับที่สวยงามนะครับ การวัดนะครับแล้วก็ตัดนะครับตัด 45 นะ ครับตอนนี้ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับก็ทำการมาใส่นะในเข้ามุมในลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ นู่นนะครับ ก็จะทำการวางไว้ก่อนนะครับก่อนจะยิงกาวนะครับ กาวที่ผมใช้ก็จะเป็น กาวบอนนี่นะครับกาวพลังตะปูนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่จะเข้ามุมนะครับนี่ นะครับเข้ามุมก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็เหลือจะตัดเข้าตรงนี้นะครับตัด 45 ตรงนี้อีกรอบนึง เราจะทำการลองไปก่อนนะครับยังไม่ยิงตะปูเนาะยังไม่ยิงกาวนะครับ วางไว้ก่อนนะครับ เมื่อตัดการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมา ยิงติดกาวนะครับเอากาวติดนะ ก็ใช้กระดาษทรายขัดหน่อยนึงนะครับเพื่อความเรียบเนียนนะครับเพื่อความสนิทยิ่งขึ้นนะ นะครับ ก็จะสนิทยิ่งกว่าเดิมนะครับนี่ ตรงนี้คืออะไรวะ อ๋อ เดี๋ยวต้องเช็ดอีกนะ ฝุ่น ครับตอนนี้ก็เอามาตัดนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับตัดด้านนอกด้านในนะเดี๋ยวต้องดูดีๆนะครับในระหว่างมุมตรงโน้นนะครับเพื่อจะออกรับจากเหลี่ยมเสานะครับนะ ครับตอนนี้ก็ทำการตัดคิ้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยทั้งห้องแล้วเนาะ ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับนี่ เนาะ โอเคนะครับการยิงกาวก็ยิงแบบนี้เลยนะ เป็นจุดเป็นจุดไปหยอดหยอดไปนะครับนี่ เวลาแปะมันก็จะไม่ล้นนะครับไม่ล้นขึ้นมาเยอะนะ ก็จะยิงประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับ นี่ นะครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรายิงซิลิโคนอีกรอบหนึ่งนะ ยี่ห้อนี้นะครับ บอสนี่นะครับ กาวพลังตะปูนะครับ ยิงก็ยิงลงไปประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องยิงเยอะก็ได้ครับอยู่แล้วนะครับ ตรงที่มันเพเยอะออกก็ดันเข้าไปครับแค่นั้นนะ
One
นะครับส่วนที่ร่องมันอ้าหน่อยก็เดี๋ยวเอาซิลิโคนเก็บเอาอีกรอบนะครับ ยิงข้างล่างหน่อยก็ได้ไม่ต้องไปสูงมาก อันนี้ก็ยาวนะก็จับสองคนนะครับอันนี้นะ นี่นะครับ ก็สนิทสวยงามนะครับนี่ครับสวยงามนะครับ
ဒီနေ့လေးတော့
สูตรที่ผมใช้ก็เป็นสูตรน้ำมันนะครับสูตรนี้แห้งเร็วนะครับนะ นี่ แปะเข้าไปเลย สวยงาม นะครับ พวกนี้เอาลงได้ปะ อ๋อไม่ได้แล้ว เอาลงไม่ได้แล้วพื้นมันไม่เท่ากัน ลงไม่ได้ก็ปล่อยครับ ครับเมื่อเรายิงคิ้วเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะเราก็ทำการ อัดซิลิโคนนะครับเนี่ย ตัดเข้าไปอะคริลิกนะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกนะ ยิงไปเลยครับ ก็จะสวยงามนะครับเรียบเนียนไม่เห็นร่องนะครับไม่เห็นร่องดำๆแบบนี้นะครับ ครับ นี่นะครับยิงไปเลยนะครับยิงแล้วก็ใช้ นิ้วลูดออกนะครับนี่นิ้วลูดนะก็จะสวยนะครับ ตัวนี้เอา เนี่ยเช็ดออกนะครับใช้ฟองน้ำเช็ดออกเนาะอันนี้ง่ายนะครับไม่ยาก จะเรียบเนียนนะครับ ตรงนี้ด้วยครับ หน้าต่างนั่นแหละ ยาเหมือนยาแนวไปเลยครับสวยนะครับ ตรงนั้นไม่ต้องก็ได้มั้งปล่อยมัน โอเค ฟองน้ำชุบน้ำนิดนึงแล้วก็เช็ดนะครับอันนี้ ชุบน้ำหมาดๆนะครับ นี่มันก็จะสวยนะครับ ทางน้ำเนาะ ลูดนะครับลูดใช้นิ้วลูดแล้วก็ เช็ดออกนะครับถ้าเพื่อนๆไปทำเองก็ทำตามช่างก็ได้ครับ นี่นะครับจะเรียบเนียนนะครับ นี่เนาะ สวยงามนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เช็ดออกด้วยนะนี่นะกาวปะข้ามกาวปะ นี่ อ๋อ กาว เดี๋ยวชุบน้ำเช็ดออกนะอ๋อนี่ออกแล้ว นะครับก็ยิงไปเลยครับอะคริลิกแห้งช้านะไม่มีปัญหานะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยไปไล่เช็ดตามหลังนะครับ นี่ครับ ข้างล่างนี่ไม่ยิงเลยเหรอข้างล่างก็ยิงเลยไหม นะครับสวยงามนะครับนี่
ထိုးပြလို့မလို့ကားပေါ်တင်လာရပါတော့ခုနကတော့
นี่นะครับฝั่งนี้ก็เช็ดไปนะครับ
တင် လာလား
สวยงามประมาณนี้นะครับ สวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็ดพื้นทีหลังก็ได้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยิงไปนะครับยิงซิลิโคนไปเลย เสร็จจุดเริ่มต้น เสร็จแล้วนะครับ ยิงเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือ คนเช็ดนะครับ ครับส่วนข้างประตูนะเราจะจบงานให้ประมาณนี้นะครับ สวยงาม นะครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการยิงซิลิโคนเสร็จหมดแล้วนะครับนี่นะก็จะสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับที่ยิงซิลิโคนไปนะครับนี่ เนาะ ครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะ ก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็ทีมงานก็ทำการเช็ดพื้นนะครับเตรียมจะส่งงานนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ